วันนี้เรามาบุกบ้านเสี่ยโอมครับผม อยู่ไหนของมันวะ อยู่ไหนของมันวะ เอ้าไอ้โอม มึงทำเหี้ยในครัวเนี่ย
You know I'm gonna get you, yeah, whatever it takes.
เก้าอี้ยังอยู่ดีไหม
พังเก้าอี้ก็มีพังไปหลายตัว แต่ว่าผมก็ยังไม่ทำการซ่อม
แล้วทำไมไม่ซ่อมอ่ะ
ก็มันเงินหมด เงินหมด เงินหมด เงิน โอ้ยเหี้ย
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่าไอ้เหี้ยแม่งไม่ค่อยเหมือนเลยว่ะ
เอ้ยมันยังไงของมึงวะ เดี๋ยวก่อนหน้าหน้ามึงโดนอะไรมาเนี่ย
เออทำไม ไอ้เหี้ยอันนี้มันกูไอ้นี่กูมาร์กหน้าไงเพิ่งเลิกงานสเต็กมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงมาร์กหน้าหรือง้อกระป๋องอ่ะ
ไม่ใช่ กูมาร์กหน้าอยู่
อ๋อ
เออ
แล้วทำไมมึงมาเล่นอะไรในครัวเนี่ย
นี่แหละที่ประจำซ้อมกูทุกวันอะ
นี่แหละมึง
ตีสาม
มึงซ้อมอยู่ใน
เตรียมไงเตรียมตัวจะไปสอนก็ต้องเออฝึกสเกลอะ
มึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนี่ห้องซ้อมดนตรีมึงเหรอ
ใช่
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ห้องซ้อมดนตรีมึงอยู่ในครัวเลยนะ
ข้างใน แม่เขานอนยายนอนเสียงดัง
อ๋ออ๋ออ๋อแม่อ๋ออ๋อ แล้วเดี๋ยวก่อนห้องมึงก็มีมึงไม่ซ้อมในห้องอ่ะ
เออ ไม่เอาไอ้เหี้ยตรงนี้มันได้บรรยากาศกว่าเยอะเวลากูเล่นลมขยะมันรู้สึกดี
ล่าสัตว์เผ่าอีล่าสัตว์ อาแท้คา
จริงๆไอ้เหี้ยมันเวลามีหนอนนะกูคิดออก
โอ้
เวลากูหันไปเห็นเขาเอ้ยเย็ดแม่ข้าวสารอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นยังไงวะ
เวลาแบบหนอนขึ้นเฮ้ยอ้าวมันคิดเพลงนี่นี่นี่คือ
อ๋อ
ประสบการณ์ในการแบบว่าที่เวลากูแกะเพลงตอนดึกเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เพราะกลางวันมันจะมีแมงวันด้วยมันจะแบบ
นี่แสดงว่าเวลามึงนั่งไปนั่งมานี่ มึงอยากหรือมึงดมแก๊สใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่ขนาดนั้นเอ้ยเดี๋ยวกูเช็คกีตาร์แป๊บ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันนี้ก็ได้วะ
กีกีตาร์มึงนี่ ไอตัวนี้ป่ะที่ว่า ไม้มะขามอะ
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ของของดีนะ
ไม้อะไรฮะ
ของของเพื่อน
อีสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวกูเช็ดก่อนอย่าให้มันรู้ว่ากูใช้ผ้าคีริ้วอ่ะ
กู อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาผ้าอะไรเช็ดอะ
ก็ผ้าคีริ้วไง ไอ้ที่นี่มึงอัดคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออดิ
เออที่เราไม่บอกไม่ได้มงไม่เมคเคียเลย เออ
เออ ตายตายตายแล้วกู
ที่กูอยากรีวิวกีต้าร์ตัวนี้ว่ะ
เออแล้ว
กีตาร์ยี่ห้อ The S
นะที่ห้อง
เอ้ยไม่ใช่กูพูดผิด
เอ้า
ทรี ทรี เอส Tiso Tiso
ที่ มองไม่เห็นว่ะหมุนได้หน่อยดิ
Tiso อันนี้ของซูซูกิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเข้าท่าว่ะ
เอออันนี้ขโมยเพื่อนมาอย่าบอกใคร
ขโมยเพื่อนมาอีกแล้ว
ใช่
ชีวิตเรามีอะไรไม่ของตัวเองบ้างเนี่ย
คือไม้หน้าแม่งแบบ คือมันดีอ่ะไม้หน้าคือที่เพื่อนมันให้ให้ยืมมาว่ามันทำเองไง
ฮะมาทำยังไงวะ
ก็พวกต้นกระถินอะไรแถวเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กีตาร์มึงไม้กระถิน
อืม
เมื่อกี้กูไม่ได้บอกไม้กระถินนะ
อ้าวอะไรอ่ะ
กูจำไม่ได้แล้ว
มันเป็นไม้กระถิน ไม้กระถินที่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอสัตว์ต้นกระถินเหี้ยใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ใช่คือกีตาร์เนี้ยส่วนมากที่เขาจะเล่นกันเป็น all solid แต่ของกูมันจะเป็น
อืม
all กระถิน all กระถิน all กระถิน all กระถิน
เอากระเอากระถิน
ใช่
แล้วแล้วมึงเอาสายอะไรมาขึงอ่ะ
ลูกบิดพวกเนี้ยมันของดีหมดแหละผมก็ไม่รู้ว่าผมพูดมั่วไปเรื่อยอะยืมเพื่อนมา
อ๋ออ๋ออ๋อยืมเพื่อนมา
ใช่สายเสยก็
สไตล์เรายืมเพื่อนมาอ่ะ
เนี่ยลองฟังสักเพลงเขาล่ะ
อ่าจัดไปดิเพื่อน ไม่ดีมั้งลิขสิทธิ์จะโดนไหมกูเนี่ย
นี่มึงฟังคอร์ดซีเวลากูเล่นอะ
เอาโอเคขอที
รู้สึกดีป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรู้สึกได้แล้วไม้กระถินมึง surround มากเลย อะไรของมึงเนี่ย
กูยังไม่ตั้งสายเลย แต่เวลากูซ้อมซ้อมอย่างนี้จริงนะไม่ค่อยตั้งสายแล้วกูเล่นอย่างนี้แหละ
อ้าวแล้วมันจะฟังรู้เรื่องเหรอวะ
เออ
เย้แก
เนี่ยนะ
เออเออเออเอ้ยกูว่ามึง
กูซ้อมอยู่แค่นี้แล้วกูก็
feeling ดีว่ะ
แน่นอนไอ้เหี้ยกูรู้สึกคันหน้าแล้วอะ
เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มาร์กหน้านี้นี่มึงมาร์กเองหรือเมียมึงครับเนี่ย
ก็นั่นแหละเขาอยากให้หน้าใสมาดูเนี่ยมึงมาซูมใกล้ๆหน้ากูใสแค่ไหนอะ เห็นไหม ไม่มีสิว
กูอยากจะฟัน
นี่ถือว่าเป็นยามาร์กหน้าที่ดีมากเพราะว่ามัน แต่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงพูดมาขนาดนี้มึงโฆษณาดีกว่ายี่ห้อเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่โฆษณาอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไม่โฆษณาไหม
ใช่วันนี้จะมารีวิวกีตาร์แต่คราวนี้
อ๋อ
เราเหมือนเราจะโม้ไม่ขึ้นอ่ะจริงๆคือกีตาร์ตัวเนี้ยอ่ะ ทิโซหายากนะตัวนี้มันจะเป็น เอส ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ Japan แท้นี่ขึ้นเครื่องมาเลย
ของดี
อ่ะตัวนี้เป็นกีตาร์ทิโซ ผลิตปีหนึ่งเก้า อ่าหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดแปดเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเมื่อกี้มึงบอกยามาฮ่า ทำไมกูอ่านเป็นซูซูกิอ่ะ
เปล่าไม่ใช่ ไม่มีไม่มียามาฮ่ากูพูดเล่น อันนี้เป็นของค่ายซูซูกิเขา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ตั้งไม่ตั้งสายปกติกีตาร์ของตัวกูจะไม่
เดี๋ยวปกติซูซู ซูซูกิมันทำมอไซค์ไม่เหรอวะมันมันทำกีตาร์ด้วยเหรอ
ใช่มันทำกีตาร์ด้วย
กูข้องใจแต่ยามาฮ่าแล้วฮอนด้ามันทำเครื่องดนตรีอะไรวะ
ฮอนด้าไม่มี
ฮอนด้าไม่มีเครื่องดนตรีอ่ะ
มียามาฮ่ามีซูซูกิ
อืม
แล้วก็พวกเบนซ์บีเอ็มอะไรก็ไล่ไปเรื่อยอ่ะ
มันมีเครื่องดนตรีจริงเหรอวะเบนซ์บีเอ็ม มึงก็ไป
ไม่มีกูพูดมั่ว
กูก็ชักจะเชื่อมึงแล้วนะไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่วันนี้กูมาบ้านมึงนี่กูได้สาระอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิก็มึงนัดกันยังไงก็ไม่รู้ว่ากูก็พูดมั่วซั่วไปเรื่อยอ่ะ
อ๋อ เออเออเออช่างมันเถอะ เออกูจะเข้าท่าอยู่แต่กูชอบห้องซ้อมดนตรีมาก
ใช่อันนี้คือเป็นบริเวณห้องซ้อมที่รู้สึกว่า มันทำให้การคิดความคิดไอเดียอะไรต่างๆมันจะพุ่งนะเวลาเนี้ยมันจะรู้สึกดี
เดี๋ยวเค
มึงลองหันหันไปดูเวลาดิกี่โมง
เดี๋ยวก่อนนาฬิกามึง มันไม่เห็นมีเรือนเลย ไอ้เหี้ยมันไม่มีเรือนกูจะดูนาฬิกาได้ไง
นั่นแหละเห็นไหม บอกแล้วเนี่ยมันทุกอย่างอ่ะมัน ถ้าพูดถึงเรื่องรวมๆจริงวันนี้คือจะรีวิวกีต้าร์แต่ว่า
อ๋อ
อย่างที่บอกอะว่ามัน โอเคอะไรไม่ออกก็วะ
<laughs> เออวันนี้ไม่กินข้าวกับอะไรเนี่ยวันเนี้ยดูอาการแล้วมึงแรงมึงรวนนะ
ไม่รู้อ่ะกูแต่กูไม่รีกูไม่กูไม่เล่นเลยนะไม่เล่นอะไรเลย
เมื่อเย็นไปไหนมาเมื่อเย็นเนี่ย
ทำงาน
ทำงานที่ไหนวะ
ก็ผมเปิดร้านสเต็กอยู่ที่เสไร่ขิงนะ The List Steak Cocktail
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็ฝากร้านเขาหน่อยดิ
ผมฝากร้านด้วยกันนะครับผมอ่าร้านผมชื่อว่า Steak and Cocktail The List นะครับอยู่ที่ ซอยท่าตลาดห้าทับหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวก่อน ไอ้ตลาดห้าทับหนึ่งมันเข้าจากทางไหน
พบกันได้ เข้าจากปากทางเพชรเกษมนะฮะซอยวัดไร่ขิง วัดไร่ขิงไทยแลนด์
อ่าแล้วเข้าไปลึกประมาณ
ประมาณหกร้อยเมตร
ร้านอยู่ขวามือหรืออยู่ซ้ายมือ
ยังไม่ถึงคือหกร้อยเมตรเนี่ยมันจะต้องไปอีกประมาณสองร้อยเมตร
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยแล้วมึงจะพูดถึงครัวอะไรหกร้อยเมตร
ก็หกก็รวมกันไงให้นี่เคยเรียนคณิตไหมเนี่ย
อ๋ออ๋อหกร้อย อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
หกร้อยเมตรเนี่ยเวลาบวกกับสองร้อยเมตรจะเป็นแปดร้อยเมตร
อ๋อกูเออกูผิดเอง
ใช่แล้วมึงก็บวกไปอีกหนึ่งร้อยเมตรทั้งหมดมันประมาณเก้าร้อยเมตรมันจะถึง ร้านที่บอก
เดี๋ยวตกลงมึงจะบวกอีกยี่สิบเมตรไหมเนี่ย
<laughs> ไม่มีแล้ว
อ๋ออ่ะประมาณเก้าสิบเมตร
ก็ อ่ะประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับจากปากทางวัดไร่ขิงเข้าไปก็ผมฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับผมใคร
เอาเก้าร้อยเมตรเก้าร้อยเมตร เดี๋ยวก่อนมึงยังอธิบายไม่จบเลยอ่ะเก้าร้อยเมตรมึงร้านอยู่ขวาหรือซ้าย
ร้านผมก็จะมีเป็นป้าย Steak and Cocktail The List นะครับ T H E เว้นวรรค
อืม
R I C H
อ๋อยังไง
dot นะครับผมฝากเลย
เดี๋ยวก่อนผม ผมรู้สึกว่าผมฟังแล้วผมจะไม่เข้าใจชื่อร้านคุณเดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านให้เลยแล้วกัน
ได้ครับก็ขอบคุณลูกค้าล่วงหน้าไว้เลยสรุปวันนี้กูทำอะไร
เออ มึงก็มารีวิวกีตาร์มึงไง
อ๋อรีวิวกีตาร์นะนี่ยังไม่จบเป็นเรื่องรีวิวกีตาร์ไม้กระถิน
เออ เออเออกลับไปกีตาร์ต่อเมื่อกี้โฆษณาร้านละ
อันนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่ไม้กระถินหรอกอันนี้มันน่าจะเป็น top spruce นะฮะ
อ่าเป็นไงล่ะ
แล้วก็เป็น all black เป็นลามิเนตทั่วไปของกีตาร์ตัวนี้
เอ็ดเค หลักการมาเต็มฮะ
ก็ไม่มีอะไร วันนี้อาจจะเหมือน เหมือนนัดกัน make fake แต่ว่าไม่ ไม่มี
อืม
เนี่ยคิดสดหมดผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีสคงสคริปต์ให้ดู
เออไม่ต้องคีป
ไม่ต้องคลิปสุดท้ายก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับผม
เราเป็นคน อ่า
ก็มีดนตรีสดนะครับสาวถ้าชายใดต้องการแน่นอนพบกันที่ร้านหญิงใดต้องการชายมีที่ร้าน
อ่าเราก็เสนอไปเลยกลางวันเป็นร้าน
นะครับผม
car care นะผมต้องขอบคุณเซียนหนุ่ย car care นะฮะ
ขอบคุณเซียหนุ่ยนะครับแล้วก็ขอบคุณสถานที่นะครับผม
sorry ครับผมสถานที่ของ The List นะครับผม
ใช่ครับ
กลางวันนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงอ่า สี่โมงเย็นก็
สี่โมง
สิบหกนาฬิกานะครับผมก็จะเป็นร้าน car care ของ หนุ่ย car care ไร่ขิงนะครับก็
ใช่แล้ว
ส่วนหลังสี่โมงถึงกี่ทุ่มนะ
หลังสี่โมงสี่โมงเย็น
สี่โมงถึงอ่า ครับผม
ถึงสี่ทุ่มนะครับผมก็จะเป็นร้านสเต็กเดอะลิส
จะ จะเป็นร้านสเต็กครับผมค็อกเทลนะครับก็จะมี สเต็กนะครับอร่อยๆเนี่ยพ่อค้าหน้าหวาน
หน้าหวานครับดูหน้าใสมาทุกวัน
เดี๋ยวก่อน
อ่ะผมให้หนึ่งซาว
อ่า อ้าวจัดไป เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยมันสาวเฮียอะไรของมึง
มันเป็นมันเป็นซาวที่เวลาแบบว่าเฮ้ยตลกจังเลย
เออเอาสักทีกูว่าขาด อ่ะโอเคโอเคปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ต้องฝากอะไรบ้างอะ
อ้าวก็จะฝากอะไรอ่ะฝากช่อง YouTube นะครับผมมีช่อง
ไม่มีอะไรผมฝาก
YouTube แล้วของคุณโอมอะ
ผมมีช่อง YouTube แต่ว่ามันน่าจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ไม่เอาดีกว่า
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฝากใน Facebook แล้วกันเดี๋ยวผมฝาก
ใช่ครับผม
ก็สุดท้ายก็เดี๋ยวฝากร้านสเต็กนะครับ The List นะครับ and Cocktail หนุ่ยคาแคร์นะครับผม
ใช่แล้ว
แล้วก็เพจน้ำยาเคลือบสี Triple N นะครับ N สามตัวก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ